สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวเวทนีสำอาง กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่สอง สาขาการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีอักษรบริหารธุรกิจค่ะ คุณพ่อนะคะ นายสมชัยสำอาง ปัจจุบันก็รับราชการอยู่ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองบ้านฉางค่ะ ส่วนคุณแม่นางกัญญาสำอางนะคะ เป็นพนักงานบริษัทเอกชนตำแหน่งสโตเรจค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิตยานะคะ เป็นเพื่อนของเมย์ สิ่งที่ประทับใจในตัวเมย์นะคะ คือการที่เมย์เป็นผู้นำที่ดี เมย์เขาจะเป็นผู้นำในหลาย ๆ ด้าน เช่น การเป็นหัวหน้าห้อง การนำหน้าเสาธง คือ เช่น การนำร้องเพลงชาติ การสวดมนต์นะคะ แล้วก็เมย์จะเป็นตัวแทนของห้องไปแข่งในรายการต่าง ๆ ของวิทยาลัยนะคะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ประทับใจในตัวเมย์คือ การที่เมย์เป็นที่ปรึกษาที่ดี คอยให้คำปรึกษา และคอยบอกว่าตรงไหนดีตรงไหนไม่ดีนะคะ อย่างเช่น ตอนที่เราสองคนได้ไปแข่งในโครงการ Read for Change ด้วยกันนะคะ เมย์เขาจะคอยบอกว่าบทตรงนี้ตรงไหนควรเปลี่ยนตรงไหนไม่ควรเปลี่ยน ดิฉันจึงมั่นใจว่าเมย์จะเป็นนักเรียนพระราชทานที่ดีได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สำหรับนางสาวเวทนีสำอางนะคะ หรือในวงเนี่ยจะรู้จักกันในนามของน้องเมย์นะคะ น้องเมย์เนี่ยเป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลเมื่อสองปีที่แล้ว ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ย เริ่มมีการเปิดวงดนตรีจีน ในโรงเรียนนะคะ แล้วน้องเมย์เนี่ยมีความสามารถที่อยากเล่นดนตรีจีน ก็เลยเข้ามาอยู่ในวง แล้วนักเรียนเนี่ย คือมีรุ่นน้องหลายคนนะคะ ที่เข้ามารุ่นต่อจากน้องเมย์และน้องเมย์เป็นรุ่นพี่ที่ช่วยกันดูแลแล้วก็ฝึกสอนน้องๆ จนปัจจุบันนี้นะคะ วงเนี่ยได้รับความนิยมมากแล้วก็มีงานนอกสถานที่หลายงาน แล้วน้องเมย์ก็เป็นส่วนหนึ่งของวง ซึ่งมีจิตอาสานะคะ แล้วก็ช่วยกันดูแลน้องๆ แล้วก็เล่นดนตรีอยู่ในวงค่ะ
ครับ ผมสมชัยสำอางครับ เป็นหัวหน้าสถานีดับเพลิง เป็นพ่อของน้องเมย์นางสาวเวทนีสำอางครับ ก็รู้สึกยินดีที่น้องได้ เกียรติเป็นตัวแทน เป็นนักเรียนพระราชทานนะครับ ก็โดยโดยปกติแล้วน้องเขาจะเป็นคนที่ชอบกิจกรรมอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ช่วยชอบช่วยเหลือสังคมครับไป เวลามีอะไรเงี้ยมีเหตุ มีอะไรเงี้ยก็จะไปกับพ่อนะครับ ก็จะติดรถไปด้วยนะครับ เวลาพ่อไปดับไฟขับรถไปเองเนี่ยก็จะติดรถไปด้วย เวลากลับก็จะขับรถกลับให้ เพราะพ่อจะใส่ชุดดับเพลิงใส่อะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างขับรถลำบาก เขาก็จะขับรถกลับให้ การเรียนก็ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่ไม่เป็นห่วงเรื่องการเรียนของของเขาครับตั้งใจดีนะครับเขาจะได้เกรดที่ดีๆเสมอนะครับ ตั้งแต่เรียนประถม เรียนมัธยมจนถึงตอนนี้เรียนปวชก็ได้เกรดดีมาตลอดนะครับก็ ไม่ไม่ห่วงเรื่องของการเรียนนะครับ การช่วยเหลือสังคม ไปเล่นดนตรีจีนอะไรเงี้ยครับก็ ชอบนะครับ แล้วก็กิจกรรม หลายๆอย่างนะครับเขาก็จะทำ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอุทุมพรบุญญา ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีอักษรบริหารธุรกิจ อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง สำหรับนางสาวเวทนีสำอาง เป็นนักเรียนที่มีความขยันตั้งใจเรียน เป็นเด็กที่มีจิตอาสา ได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นของอำเภอบ้านฉาง และก็ได้รับรางวัลการประกวดการแข่งขันต่างๆ อย่างเช่น แข่งขันการอ่านทำนองเสนาะ การประกวดเขียนเรียงความ สร้างชื่อเสียงให้กับวิทยาลัยด้วยดีเสมอมา ทางวิทยาลัยเห็นความเหมาะสม ที่นักเรียนสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนรุ่นหลัง และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนทั่วไป และได้และสามารถที่จะเป็นเยาวชน ที่สร้างชื่อเสียงให้กับอาชีวะ
ผลงานที่เป็นความภาคภูมิใจของดิฉันนะคะ ได้แก่
รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเพลงคุณธรรม กลุ่มโรงเรียนวัดบ้านฉาง รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเพลงคุณธรรม ระดับจังหวัด รางวัลระดับเหรียญทอง การท่องอาขยานอ่านทำนองเสนาะระดับจังหวัด รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดเรียงความเรื่องแม่ เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ และล่าสุดในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดิฉันได้รับคัดเลือกให้รับเกียรติบัตรในงานวันเด็กแห่งชาติของอำเภอบ้านฉาง และรับเกียรติบัตรคัดเลือกเป็นเด็กดี มีคุณธรรม ในงานวันเด็กแห่งชาติของจังหวัดระยองด้วยค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เป็นความภาคภูมิใจของดิฉัน คือการที่ดิฉันได้เข้าร่วมเล่นดนตรีกับคณะเกงซูพุทธธรรมสงเคราะห์บ้านฉาง ไปตามงานเทศกาลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลกินเจ งานเกษียณอายุราชการ ไปจนถึงงานล้างป่าช้าเป็นต้นค่ะ
และในวันนี้นะคะ ดิฉันก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้เข้าร่วมรับการประเมินตัวแทนนักเรียนพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในวันนี้ค่ะ